ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับวันศุกร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะคะ ก็ดิฉันแคทสายเลาะค่ะ เลาะไปทุกๆที่ที่ได้งานและได้เงินนะคะ ก็มาดูกันค่ะว่าวันนี้แคทสายเลาะไปทางไหนบ้าง ก็ ไปตามดูกันเลยนะคะ ก็จะมีวันนี้ทั้งวิ่งแกร็บและไลน์แมนนะคะ นี้นะคะ ตามกันไปได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ มาดูส่วนงานของไลน์แมนก่อนนะคะ วิ่งวันนี้ได้อยู่ สองร้อยห้า บาทค่ะ ได้จำนวนงานอยู่ที่ เจ็ด งานนะคะ ไปดูค่ะว่ามีงานที่ร้านไหนบ้างเอ่ย วันนี้นะคะ ปึ๊บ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 มาค่ะ งานแรกเลยนะคะ ปึ๊บ นี่นะคะ ร้านข้าวต้มแสนสุค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยร้านแวะเติมนมนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยชายขั้นเทพค่ะ ร้านพุงกลางตามสั่งพี่อุนะคะ ก๋วยเตี๋ยววิโรธค่ะ ก็ร้านนี้ก็ เด้งมาแต่ไกลเลยค่ะ สามกิโล สี่กิโลก็ว่าได้ค่ะ ก็ไปรับของส่งให้ลูกค้าค่ะ ร้านผัดไทยคุณยายก็ร้านนี้ก็เป็นร้านแรกที่เพิ่งได้รับนะคะ ก็เด้งมาแต่ไกลเหมือนกันค่ะ ส่วนขนมจีนป้าหลงโดนยกเลิกไปนะคะ ก็ตามมาด้วย ขนมจีนรสเหลืองได้ตอนเวลา สิบเก้าสามสิบสอง นาฬิกา ค่ะ ก็ เปิดแอปอยู่ในห้องนะคะ ร้านขนมจีนรสเหลืองค่ะ ก็ทำงานกระท่อนกระแท่นกระทะกระเทิน ค่ะ เพราะว่า ร่างกายก็ ไม่ค่อยจะสู้ดีอะค่ะ อ่ะ ไม่บ่นแล้วค่ะ ไปตามต่อกันเลยค่ะ ว่าได้งานที่ไหนต่ออีกค่ะ ตามดูของงานแกร็บนะคะ ใจเย็นๆจัดเจ๊ะๆนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ดูคน คนวิ่งก่อนนะคะ ตามดูงานของ แกร็บนะคะ นี่ค่ะ แกร็บได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทค่ะวันนี้ ปึ๊บ ได้งานไหนบ้างเอ่ย มาดูกันค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม นี่ค่ะ ได้หกงาน หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาท ก็นี่ค่ะ บะหมี่จักรพรรดิ ราดหน้าเอ็มพราย ทำไมถึงวันนี้ได้น้อยจัง วันนี้ได้แกร็บน้อยเพราะว่าโทรศัพท์มีปัญหาค่ะ เธอใช้โทรศัพท์สองเครื่องวิ่งงาน วิ่งทั้งไลน์แมนเอยวิ่งทั้งแกร็บเอยก็ สู้ๆกันไปค่ะช่วงนี้ เงินทองหายาก อันไหนพอทำได้เงินได้ทองก็สู้ค่ะ พอเรียนรู้การใช้ชีวิตอยู่ต่อไปค่ะ เพื่อลูก เพื่อครอบครัวค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ กับช่องแคทสายเลาะค่ะ เลาะไปทุกที่ที่ได้งานและได้เงิน ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะคะ สวัสดีค่ะ วงตะลึงตึงเปาะเปาะตึงตะลึงตึงเปาะชึงชึงฮ่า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 